สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ ใน part ที่แล้วเราพูดถึงเครื่องมือ ที่ช่วยให้พวกเราอยู่ร่วมกันได้ในหมู่มาก ซึ่งนั่นก็คือความเชื่อ ความเชื่อนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ จริงเท็จได้หมด ขอแค่พวกเรามีความเชื่อเหมือนกัน ดำเนินชีวิตไปในทิศทางเดียวกันตามความเชื่อนั้นๆ เมื่อเราอยู่ร่วมกันได้แล้ว ผู้นำเขาจะดูแลเรายังไง เขาจะปกครองเรายังไง อยากรู้ไหม สิ่งที่พวกเขาทำเรียกว่า การแบ่งแยกและปกครอง เริ่มจากชุมชนเล็กๆ หลายชุมชนรวมกัน เป็นตำบล เป็นอำเภอ เป็นจังหวัด และค่อยเป็นประเทศ ลักษณะมันจะเหมือนกับวงกลมซ้อนกันหลายๆวง มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก และในแต่ละเขตการปกครองก็จะมีผู้นำ ในแต่ละระดับก็จะมีผู้นำแยกย่อยลงไป ในต่างประเทศก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือการแบ่งแยกและปกครอง การปกครองในโลกใบนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ระบอบ 1. ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ระบอบนี้ประเทศไทยเคยใช้นะ ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงในปี 2475 ประเทศที่ยังปกครองในระบอบนี้ ก็จะมีซาอุดิอาระเบีย โอมาน บรูไน ขอยกตัวอย่าง 3 ประเทศนะ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จะเป็นระบอบที่มี พระมหากษัตริย์ เป็นผู้ปกครองและเป็นผู้บริหารประเทศแบบเด็ดขาด และก็จะมีผู้รับสนองพระราชโองการ เพื่อการปกครองประเทศ การบริหารประเทศ และ ดูแลประชาชน 2. ระบอบสังคมนิยม หรือที่พวกเราเรียกกันว่า ระบอบคอมมิวนิสต์ ระบอบสังคมนิยมนี้ก็จะมีทีมบริหารประเทศ กลุ่มหนึ่ง คัดเลือกกันเองภายในให้เป็นผู้นำประเทศ โดยคนกลุ่มนี้ก็จะมีสิทธิ์เด็ดขาดเช่นกัน เพื่อการปกครอง การบริหาร และดูแลประชาชน ประเทศที่ปกครองในระบอบสังคมนิยมนี้ ก็จะมีรัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ 3. ระบอบประชาธิปไตย การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี้ ประชาชนจะเป็นผู้คัดเลือกตัวแทน เพื่อให้ตัวแทนคัดเลือกผู้นำประเทศอีกทีหนึ่ง มีสิทธิ์ในการบริหารการปกครอง และดูแลประชาชน ตามนโยบายที่ได้นำเสนอให้เป็นทางเลือกให้ประชาชนเป็นผู้คัดเลือกผู้นำผู้แทน ประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ก็จะมีสหรัฐ ฝรั่งเศส สิงคโปร์ 4. ระบอบราชาธิปไตย หรือที่คนไทยเรียกกันว่า ระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ชื่อจริงของระบอบการปกครองนี้คือ ระบอบราชาธิปไตย คือมีพระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครอง มีตัวแทนประชาชนเป็นผู้บริหารประเทศ โดยผู้แทนประชาชนก็จะมาจากการเลือกตั้ง แบบเดียวกับระบอบประชาธิปไตย แต่การปกครองจะอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ เราจึงเรียกระบอบการปกครองนี้ว่า ระบอบราชาธิปไตย เมื่อเราได้ผู้นำมาแล้ว ผู้นำก็จะแบ่งอำนาจ แบ่งหน้าที่ให้ดูแลและปกครอง ส่วนการบริหารก็ยังขึ้นอยู่กับผู้นำ ระบอบการปกครองไม่ว่าเป็นระบอบใด ไม่มีระบอบไหนดีที่สุด มีแต่ว่าเหมาะสมที่สุด ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและจำนวนประชากร เช่น หากสหรัฐอเมริกาปกครองในระบอบสังคมนิยม ผู้ที่มีความรักอิสระสูง ก็จะเกิดการต่อต้าน เกิดความขัดแย้งภายใน หรือจีน หากจีนปกครองในระบอบประชาธิปไตย จำนวนคนที่มีมากถึง 1,400 ล้านคน จะเลือกตั้งยังไง จะแบ่งเขตปกครองยังไง จะนับคะแนนยังไง นี่แหละถึงได้บอกว่า รูปแบบของระบอบการปกครองไม่มีดีที่สุด มีแต่เหมาะสมที่สุด แล้วเคยได้ยินคำนี้ไหม ซ้ายจัด ขวาจัด เสรีนิยม อนุรักษ์นิยม อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความคิด ลักษณะนิสัย และพฤติกรรมของผู้นำ เราได้ผู้นำแบบไหน ทิศทางการบริหารประเทศก็จะเป็นไปแบบนั้น มันมีอยู่5ระดับ ก็คือ ซ้ายจัด ซ้ายจัดนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลง ผู้นำที่ไม่ชอบระบบระเบียบเดิมๆ ต้องการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าแบบเก่าจะเป็นแบบไหน ผู้นำก็อยากจะเปลี่ยนให้เป็นแบบของเขา อันนี้เรียกว่าซ้ายจัด 2. สังคมนิยม คือผู้นำที่อิงตามกระแสสังคม สังคมไปในทิศทางไหน ผู้นำก็จะไปตามทิศทางนั้น 3. เสรีนิยม ประเทศไทยเป็นเสรีนิยมนะ แต่ผู้นำจะเป็นแบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง เสรีนิยมก็คือความเป็นอิสระ ทำอะไรก็ได้ เปิดรับวัฒนธรรมใหม่ๆ ประเพณีใหม่ๆ และเอามาใช้กับชุมชนตัวเอง 4. อนุรักษ์นิยม คือลักษณะผู้นำหัวโบราณแต่ไม่ดื้อรั้น หากมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าก็พร้อมที่จะเปลี่ยน แต่ก็ต้องไม่ขัดกับความเชื่อเดิมๆ วัฒนธรรมประเพณีเดิมๆ 5. ขวาจัด คือผู้นำหัวดื้อหัวรั้น อนุรักษ์ และไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่จะดีกว่า แย่กว่า ก็ไม่เปิดใจ ยังคงใช้วิถีชีวิตเดิมๆ ไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลง ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะยังมีข้อสงสัยว่า แล้วประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์มันต่างกันยังไง จะเปรียบเทียบเป็นพฤติกรรมของลิงสองฝูงแล้วกันนะ จะได้เข้าใจง่ายกว่า ฝูงแรกเนี่ย ออกไปหาอาหารด้วยกัน เมื่อได้อาหารมาแล้ว ผู้นำก็จะเก็บส่วนของตัวเองเอาไว้ เท่าที่อยากได้เลยนะ แล้วในลำดับรองๆลงไป ก็จะเก็บส่วนของตัวเองเอาไว้ เท่าที่ต้องการ ถ้าอยู่ในระดับล่างๆก็จะได้น้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะผู้นำเขาจะเก็บเอาไว้มากเกินกว่าที่ตัวเองจะกินหมด เอาไว้ให้กับ ลิง ที่อยู่ในระดับล่างๆ ที่สวามิภักดิ์กับเขา ที่ เชิดชูเขา ยกย่องเขาเป็นผู้นำ ลิงตัวล่างๆแม้จะได้ส่วนแบ่งอาหารน้อย แต่ถ้าเราตีซี้กับผู้นำ เราก็จะได้อาหารเพิ่มขึ้น เปรียบอาหารเป็นภาษี เป็นเงินบริหารประเทศ อันเนี้ย เรียกว่าประชาธิปไตย ลิงอีกฝูงหนึ่ง ออกไปหาอาหารเหมือนกัน ได้อาหารมาแล้ว แบ่งอาหารให้ ลิงทุกๆตัวได้กินเท่ากัน หิวเท่ากัน อิ่มเท่ากัน โดยไม่เลือกตำแหน่ง ไม่แบ่งแยก อันเนี้ย เรียกว่าทัดเทียมเสมอภาค มันคือคอมมิวนิสต์ ไม่มีระบอบไหนดีกว่าหรือแย่กว่า เพียงแต่ ระบอบประชาธิปไตยจะเหมาะกับลิงฝูงเล็ก ที่มี จำนวนไม่มาก เพราะลิงที่อยู่ในระดับล่างสุดก็ยังได้ส่วนแบ่งอาหารบ้างไง เพราะจำนวนไม่เยอะ ส่วนลิงอีกฝูงหนึ่งที่มีจำนวนลิงมากๆ หากมีการแบ่งตามแบบเดียวกับประชาธิปไตย ลิงที่อยู่ในระดับล่าง ก็จะไม่ได้รับอาหาร การปกครองในระบอบใดก็ตามจึงไม่ใช่ ดีที่สุดหรือแย่ที่สุด มีแต่ เหมาะสมที่สุด ตอนนี้เรารู้แล้ว จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ เหตุผลที่เราต้องอยู่ด้วยกัน เครื่องมือที่ ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ และวิธีที่เราใช้แบ่งกลุ่มแบ่งพวก ใน part ถัดไป จะพูดถึง วิธีที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม วิธีที่จะทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม สังคมที่มีรูปแบบการปกครองอย่างนี้ มีรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนี้ มีที่มาแบบนี้ และ มีจุดเริ่มต้นแบบนี้ ก่อนลาจากกันไป พูดว่าไงนะ สวัสดี